เนยท้องนะครับ ผมมีหลักฐานให้ดูนะฮะ เห็นหรือเปล่า ก็คือเนยท้องประมาณ1 เดือนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราเลิกกันนะครับ มันทำให้เหมือนแบบเรียนรู้หลาย ๆ อย่างนะครับ ว่าตอนนี้เราควรจะทำอะไร ผมค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วนะครับ ในหน้าที่การงาน ที่ผมมีลูกในครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่ผมไม่พร้อมนะครับ ผมพร้อม ผมมีเงินเดือน ผมมีบ้านนะครับ ผมสามารถดูแลครอบครัวได้แล้ว ผมถึงมีนะครับ ไม่ใช่ว่าผมเป็นเด็กกระโปรงแล้วแบบพลาดมีลูกไม่ใช่นะฮะถึงแม้ว่าผมอายุจะแค่21นะครับย่าง21แต่ก็การตัดสินใจในครั้งนี้ก็คือเราคุยกันแล้วนะครับ แล้วผมก็คุยกับพ่อกับแม่เนยแล้วก็คุยกับพ่อแม่ผมแล้วว่าแบบจะมีนะครับ ทางผู้ใหญ่เขาก็รับรู้นะครับ การทำอะไรเราต้องแบบบอกให้รู้หมดอะว่าแบบเรากำลังจะทำอะไรไม่งั้นมันจะเป็นปัญหาทีหลังได้นะครับผมตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมจะได้เป็นพ่อคนนะครับ ผมก็ต้องทำตัวให้มันแบบดูโตขึ้นนะแต่ในคลิปก็เหมือนเดิม ผมก็ยังเป็นผมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในชีวิตจริงผมก็เป็นทั้งหัวหน้าครอบครัวนะครับ หัวหน้าครอบครัวอยู่แล้ว เราเป็นมาตลอด แล้วก็ต้องเป็นทั้งพ่อของเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในลำไส้เนยนะครับ
มันขี้
ใช่เหรอ อยู่ในท้องเนยนะครับ ก็ตอนนี้คือพวกเราก็กำลังจะลุ้นอยู่ฮะว่าได้ผู้หญิงหรือได้ผู้ชายส่วนตัวผมแล้วนะครับ ส่วนตัวทั้งครอบครัวเลยนะ อยากได้ลูกผู้ชายครับ เพราะว่าลูกผู้ชายเนี่ยเป็นถ้าได้ลูกคนแรกก็จะดูแลแม่ได้เนาะ แล้วก็อาจจะเก่งเหมือนผมอะไรเงี้ย <laughs> แต่ถ้าเกิดได้ลูกผู้หญิงเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ จะได้สวยเหมือนแม่มัน แล้วก็ ไม่รู้นะฮะสวยไม่สวยไม่ว่าก็คือขอให้เป็นคนดีก็พอนะครับ ลูกผมขอให้เป็นคนดีนะ เดี๋ยวผมขอคุยกับลูกผมในอนาคตนะครับ ลูกจ๋า เห็นพ่อแม่ไหม ยังดูเต่งตึงนะ พ่อแม่เนี่ยตั้งใจที่จะมีหนูนะรู้เปล่า เพราะว่าทำการคุยกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่ว่าหนูจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเกย์ตุ๊ดกระเทยทอมดี้ พ่อแม่ก็รักหนูนะ เข้าใจไหม ขอให้หนูเป็นคนดีก็พอนะครับ คุณผู้ชมคิดว่าลูกผมจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ คอมเมนต์กันมาเดาได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้ประมาณ3 เดือนนะครับ ก็จะทราบนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งท้องเนาะ ยังไม่รู้เพศนะครับ มาเดามาเล่นกันได้ และบางทีนะครับ ก็จะไม่รู้เลยว่าเป็นเพศอะไร
ใช่
นะครับ เพราะว่า โดนบังไว้
ใช่
หรืออาจจะมองไม่เห็นเล็กเกิน <laughs> เนยจะทำอะไรกับลูกบ้าง
ตีตีก้น
ตีทำไมอะ
ไม่มีอะไรทำ
อะไรเนี่ย เป็นแม่ได้ไหมเนี่ยเป็นแม่ได้ไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นเกินไป แล้วก็ผมตั้งชื่อลูกแล้วนะครับผม อันที่จริงแม่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งตั้งชื่อลูกเพราะว่ายังไม่ได้เป็นตัวยังไม่เป็นอะไรเดี๋ยวมันคลำแต่ก็ผมก็จะพูดเลยนะครับว่าลูกผมเนี่ยจะชื่อว่า
ฉันนั่ง
ไอ้แดง
เฮ้ย
<laughs> ชื่อแดงนะครับ นี่ก็เป็นแม่นาคพระโขนง
จะบ้าเหรอ
ผมก็เป็นป้ามาก
พี่บ้า
พี่มาก
มาค่ะ
บอกจริงๆนึงอะชื่อ Channel นะครับ CHANEL ก็คือ Channel ที่แปลว่าช่องนะครับถามว่าทำไมผมตั้งชื่อนี้ผมทำมาหากินทางโซเชียลแล้วก็ได้แพลตฟอร์ม YouTube เนี่ยทำให้ผมแบบมีวันนี้นะครับอันนี้ผมต้องขอขอบคุณ ทุกๆคนเลยนะครับที่ช่วยสนับสนุนนะครับช่อง KRK สำหรับใครที่อยากดูช่องเกมก็ KRK Channel ใครที่อยากดูเปิดหน้าหรือ Vlog หรือแบบครอบครัวผมก็ KRK Studio นะครับหรือตอนนี้ผมทำเพลงด้วยนะเพลงล่าสุด12ล้านเพลงชื่อเนยนะครับนันทิชาผมแต่งให้นะครับก็นันทิชาแต่ในเนื้อหาเพลงชื่อการดา นะฮะก็มีแป๊บมาฟีดนะครับผมก็ตอนนี้ก็ยอดวิวถล่มทลายนะครับ KRK Music นะครับอย่าลืมไปฟังเพลงกันด้วยนะครับผม อะไร
จุ๊บลูก
ขี้หรือเปล่าตอนนี้
จุ๊บลูกแล้วแล้ว
จูบลูกอะไรมันไม่มีอะ
มี
มีลูกแล้วเหรอ
มีแล้วอ่ะ
อ๋อโอเค แล้วดูเจาะสะดือนี่คือผมจะคิดว่าจะเอาออกนะ
เฮ้ยอย่าพุงเยอะ
อันนี้ยังไม่ใช่แบบลูกออกมานะอ้างลูกไม่ได้
อ้าว
นี่คือพุงล้วนๆโอเคก็ ชื่อก็คือชื่อ channel แต่ชื่อจริงยังไม่ได้ตั้งนะครับ เฮ้ยลองให้เขาแบบตั้งกันมาไหมใครที่อยากจะมีส่วนร่วมในการตั้งชื่อลูกผมนะครับก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับตอนนี้ผมคิดชื่อจริงไม่ออกจริงผมว่าจะให้ชื่อว่า ประยุทธ์
ตลกอ่ะ
ไม่เป็นผู้มีอำนาจไงเบ็ดเสร็จ
อ๋อ โอเค
อยู่ต่ออีก6 เดือน
ไปแล้ว
<laughs> อยู่ต่ออีก6 เดือน
ไป
หยอกนะครับหยอกเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับใน Facebook ส่วนตัวนะครับไปติดตามกันได้นะครับว่า ลูกเนี่ยจะคลอดหรือยังบำรุงร่างกายอะไรยังไงก็ให้แม่ของ เด็กเขาโพสต์บอกเอาแล้วกันนะครับใครที่อยากจะมีคำแนะนำให้เนยก็ไปเม้นไปทักไปคุยกับเนยได้นะครับใน Facebook นะครับผมใครที่อยากแนะนำว่าผมจะสอนลูกยังไงหรืออะไรเงี้ยแนะนำผมมาได้นะครับผมก็เป็นพ่อลูกอ่อนนะ เนยก็เป็นแม่ลูกอ่อนนะครับลูกคนแรกเราสองตัวขอลากันไปก่อน เราสองคนขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ถ่ายไหม
สวัสดีครับ